เธอเธอเธอห้องมุมห้องเนี้ยนะ ใครๆเขาก็อยากได้น่าอยู่จริงไหมเธอมาดูก่อน เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ คือโล่งโปร่งมาก ห้องมุมชั้น 3 นะลมดีสุดๆเฟอร์นิเจอร์ครบทั้งเตียง ชั้นแขวนเสื้อผ้าวางของได้สบายตรงนี้คือเตียงนอนขนาดกำลังดีเลยล่ะนอนอยู่ใกล้ๆหน้าต่างนะ
ตรง เตียง
ห้องเนี้ยนะลมไม่เย็นให้มันรู้ไปเฮ้ยนี่ไงโต๊ะทำงานก็มีให้ด้วยนะ อ่านหนังสือทำงานหรือกินข้าวทำได้หมด
และ
นี่ก็คือจุดที่ฉันชอบที่สุด ระเบียงห้องมุมลมดีวิวโล่งสุดๆ ยืนจิบกาแฟตอนเช้าได้ feel ดีมาก เดินกลับเข้ามาในห้องนะ ยังรู้สึกโล่งโปร่งเลย เหมือนอยู่คอนโดแต่ราคาน่ารักกว่าเยอะเลยมาดูที่ห้องน้ำสิ
เธอ
นี่นะ เปิดประตูเข้ามานะ เห็นอ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็ฝักบัวอาบน้ำห้องไหนที่โล่งโปร่งสบายเฟอร์นิเจอร์ครบน่าอยู่ที่สุดไปกว่าห้องนี้เนี่ย
จะหา
ไม่มีอีกแล้ว
ไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรหรอกจ้ะก็แค่อยากอวดเฉยๆ
แต่ถ้าเธอสนใจห้องนี้จริงๆนะ ลองทักแชทสอบถามดูเห็นเขาว่ามีห้องว่างไม่เยอะ เดี๋ยวเต็ม